สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้า Nissan Almera นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปไปถึงไหนกันแล้ว ไปดูกันครับ มาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ ยังกับรถตำรวจนะครับรถสืบนะรถสืบ <laughs> ขาวดำนะครับขาวดำ นะวันนี้ก็วันที่29 กรกฎาคมนะครับจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ วันแรกทำงานวันแรกหลังจากหยุดยาวนะครับหยุดยาว นะวันนี้ก็ วันพุธนะครับวันพุธที่29 กรกฎาคมนะตอนนี้อยู่ที่แผนกสีแล้วนะครับ ส่งมาที่แผนกสีวันนี้เองนะครับวันนี้เองก็ ประตูตอนนี้ส่งมาเป็นของถอดนะครับทางประกันคันนี้เป็นประกันจัดอะไหล่นะ ข้างหลังเป็นของใหม่ห้างนะครับประตูหน้าเนี่ยประกันส่งมาเป็นของถอดนะครับคือประกันจะอะไรมาทั้งหมดเลยนะแต่ทีเนี้ยตอนแรกเอาอะไหล่มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับอะไหล่มาถึงที่อู่ก็ทางอู่โทรแจ้งลูกค้านะครับว่ารับได้ไหมกับอะไหล่นะครับที่ส่งมาเป็นของถอดนะไม่ใช่ของซ่อมไม่ได้ของอะไรนะครับเป็นของถอดเลยนะ ก็ให้ทางประกันสื่อสารกับทางลูกค้านะครับบอกว่าชี้แจงว่าเป็นยังไงโอเคนะครับลูกค้าก็บอกว่า รับได้ไม่มีปัญหาโอเคก็ ถ้าลูกค้าโอเคเจ้าของรถโอเคผมก็โอเคละผมก็ลุยเลย <laughs> ไม่ยากนะครับไม่ยากก็ตอนนี้ ช่างหนูการทำเรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่งมาที่แผนกนะ ก็ช่วงระยะห่างอะไรก็ปกติดีนะครับแล้วก็เปิดประตูนะเราเปิดประตูดูกันดีกว่า นี่นะครับไล่เคาะนะเคาะพวกตัวนี้ครับ เข้ารูปนะครับ ตอนนี้ดูก็อาจจะเป็นคลืดคลาดนะ ครับ คือว่าตัวเสาเก๋งเนี่ยไม่อยาก จริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับพยายามตัวไหนพอดึงได้พอซ่อมได้ก็จะซ่อมนะเพราะว่ารอยอาร์คแม็กอาร์คเดิมนะครับเม็ดและอาร์คตะเข็บเดิมเนี่ย ดีที่สุดในโลกแล้วนะครับดีที่สุดในโลกที่มาจากโรงงานนะเขาทำมาโรงงานเขาได้มาตรฐานระดับโลกนะครับระดับโลกนะครับก็ ดีที่สุดนะครับคือตัวนี้นะครับตัวนี้ คือรักษาไว้แล้วก็ดึงออกมาเอาดีกว่านะดึงเป่าเป่าแล้วก็ลองอะไรต่างๆนะครับช่างหนูก็จัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มีทั้งเดี๋ยวทีนี้ก็ส่งมอบมาให้แผนกสีเขาก็จะโป๊แต่งนะครับก็จะดูสวยงามตอนนี้มันก็จะเป็นแบบ ยังไงล่ะ ดูนี่ชัดๆนะครับ ก็จะเป็นแบบ อายุอายะอยู่ นะครับ ไม่สวยงามตอนนี้บอกตรงว่าดูแล้วไม่สวยนะครับดูไม่สวยอันนี้ก็ประตูก็ดู ประตูส่งมานี่ของถอดนี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยเลยแหละสวยเลยแหละนะไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้มาดูประตูหลังกันนะ อึ๊บ เนี่ยก็เสียมันเป็นกิ๊บสไลด์นะครับ นะอึ๊บ นี่ ด้านประตูหลังก็ทำเรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่นะครับ ตัดแต่งเชื่อมต่ออะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวก็เรามาลองดู นะ โป๊แต่งกันอีกทีนึง นะครับด้านนี้ก็เคาะเรียบร้อยนะเคาะเรียบร้อย ประตูปิด ปกติดีนะครับระยะห่างโอเคนะครับใกล้เคียงที่สุดนะ ทำให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับถามว่าจะให้มันเหมือนเดิม 100% ไหมผมบอกตรงๆว่าไม่นะครับ ไม่เหมือนแน่นอนนะครับไม่เหมือน 100% ไม่เหมือนรถป้ายแดงด้วยนะครับ นะเพราะว่ามันมีการกระทำมีการแรงบงแรงบิดอะไรทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะบอกกันตรงๆนะครับ นะ ถ้าทำเป๊ะเลย สวยงามเลยโรงงานผลิตครับ <laughs> บอกกันแค่นี้เนาะนะครับก็ตอนนี้อัปเดตนะครับอัปเดตสถานการณ์นะครับอัปเดตความคืบหน้าของรถคัน Nissan Almera นะครับ นะฮะก็ ดูบันไดกันต่อนะครับบันไดเก๋งนะครับ เข้าใจกันตรงกันนะครับภาษาศัพท์ทางช่าง หรือทางศัพท์ทางการผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมเรียกว่าเหล็กบันไดเก๋งนะตัวนี้นะครับเหล็กบันไดเก๋ง แล้วก็ถ้าเป็นพลาสติกถ้าเป็นบันไดอย่างเงี้ยนะครับยื่นออกมาเนี่ยผมเรียกว่าบันไดเสริมนะครับตอนนี้จะเป็นเหล็กบันไดเก๋งนะ ก็ถือว่า หนูเคาะเรียบร้อยหมดแล้วโอเคแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับมีบินตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก้มอาจจะก้มไม่เห็นเดี๋ยวพรุ่งนี้ ตรงคีบมันนะฮะ เดี๋ยวให้ช่างหนู มาเคาะอีกทีหนึ่ง นะ ก็เดี๋ยวไล่โป๊แล้วครับไล่โป๊ไล่แต่งกันนะ คันนี้โอเคแล้วนะครับโอเคแล้วฝั่งนี้เป็นยังไงถอดออกนะครับลองกระจกกันชนหรือเปล่าคันนี้ฝั่งทางขวาไม่มีปัญหาใดๆนะครับปกติดี ก็อัปเดต สวยงามตามท้องเรื่องนะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้วอยู่แผนกสีแล้วครับก็ ไม่อยากเร่งนะอย่าเร่งกันเลยนะครับอย่าเร่งกันเลยนะ <laughs> เพราะว่า ตัวนี้ งานสีนี่ต้องละเอียดนะครับ เนาะ อย่างนี้ก็ใช้เวลาอยู่วันสองวันนะครับเรื่องในตัว เนี่ยไอตัวเสาเก๋งเนี่ยครับเสาเก๋งกลาง ใช้เวลานานนะไม่ธรรมดานะครับตัวเสาเก๋งกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาเลยดูด้านในกันนะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหม คือลือขลาดอยู่นะฮะยังไม่ได้เก็บงาน เราบอกกันตรงๆอย่างนี้เลยนะครับว่ายังไม่ได้เก็บงานนะ ก็จะเป็นแบบคลือขลาดอะไรไปอย่างนี้ นะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับคันนี้ก็แจ้งความคืบหน้านะครับสำหรับเจ้า Nissan Almera นะครับมี FC หลายท่านถามไถ่กันมานะครับตอนไหนจะมี EP ต่อๆไปนะครับของเจ้า Almera เนาะมาแล้วนะครับมาแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย